ที่ สะพานพระนั่งเกล้า ฝั่งที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นที่ทางไปปากอ่าวเจ้าพระยา ด้านตรงข้ามอยู่นี่ก็เป็น อยุธยานะครับ ตอนนี้ของวันที่เท่าไหร่อ่ะ9วันศุกร์นะครับเมษายน2564เวลา 14:19 น.ตกมาแล้วไม่ต่ำกว่า20 นาทีนะครับปรอยๆเรื่อยๆหลายๆอืดๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของ สะพานพระนั่งเกล้านะครับที่เรา อาจจะ ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ คนที่อยู่แถวนี้ก็ เห็นตลอดเวลานะครับฝนก็ได้ตกลงมามีเสียงฟ้าร้องเป็นฝนธรรมชาตินะครับเสียงฟ้าร้องเป็นฝนธรรมชาตินะครับ จาก อ้างถึงปฏิบัติการแม่น้ำยม เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 64 นะครับ ลุงหงอกทำให้ฝนธรรมชาติตก ในเวลาราวๆเที่ยงๆนะครับเป็นปฏิบัติการเริ่มแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ก็วันที่ 9 ใช่ไหมเมษา 2564 นะครับ ผมก็ แจ้งเพื่อกรุณาทราบสำหรับ ใครก็ตามที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับ โอเคแบตหมดเหลืออีก5 นาทีเราเดินทางกลับมาพอดี ไป โอ้โห ฟ้าผ่านะครับแล้วเดินถือโทรศัพท์อย่างนี้ด้วย บะโพร่เลยครับ ก็ตกมาเรื่อยๆไหลๆนะครับไหลๆเรื่อยๆเอื่อยๆรถวิ่งชิวๆอากาศก็ไม่ร้อนนะครับ สบายๆชิวๆฝนยังคงตกหนาเม็ดนะฮะปริมาณที่ปัดน้ำฝนสักเบอร์2เบอร์3เห็นจะได้สำหรับที่ปัดน้ำฝน ช่วงนี้ก็ ใกล้เทศกาลสงกรานต์หน้าร้อนแต่ทำไมฝนตกนะครับ ดูแล้วล็อต2รู้สึกว่าจะมาแล้วด้วยตามข่าวออนไลน์นะครับ อ้าวผมจะกลับไปแล้วแล้วนี่ก็ยังตกเพิ่มเมื่อกี้เห็นเอื่อยๆแต่พอดีแบตมันจะหมดไงครับณจุดใดของท่านตอนนี้ฝนตกบ้างแจ้งมาเพื่อทราบนิดนึงก็ยังดี อยู่ที่ใดตกไหมเอ่ย มีไหม ของผมนะมีแน่ นี่ เขตอันตราย ไฟฟ้าสูง อะไรเนี่ยอ่านไม่เห็นนะเพราะว่าแบตมันอ่อนมากเลยครับเพื่อน เขตนาน้อยอ๋อโอเคโอเคโอเค เขตนาน้อย รหัสตอนนี้ก็เขตนาน้อยนะจ๊ะ25 25 มีนา 64รหัสเขตนาน้อยปฏิบัติการเขตนาน้อย โอ้โห <laughs> เฮ้ย บะโพรจ้า โอ้ยยังไม่อยากลงเลยอะแต่แบตมันหมดไง ไม่งั้นจะอยู่ต่ออยู่แล้วล่ะ แบตมันหมด เหมือนเดิมเลยอะฝนตกเราก็ต้องมาเล่นน้ำฝนนะจ๊ะ เพื่อ สุขภาพที่ดี ลองน้ำฝนไว้ทานก็ราวๆสักตกไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอ่ะค่อยทานได้นะครับ น้ำฝนเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ โอเค โอ้โห ไล่หลังผมมาเลยเม็ดฝนน่ะดูดิเนี่ยลมมันมาทางเนี้ย ดูดิ เข้ามา